หลายคนอาจกำลังฟังคลิปนี้ด้วยหัวใจที่เหนื่อยล้า บางคนเพิ่งผ่านการจากลาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด บางคนเพิ่งถูกหักหลังจากคนที่ไว้ใจ บางคนก็ผิดหวังจากความรัก หรือเริ่มท้อแท้กับชีวิต และหลายคนอาจจะบอกกับตัวเองว่า ฉันพยายามปล่อยแล้ว แต่ทำไมมันยังเจ็บอยู่ ลองมาฟัง JIPATTA ธรรมะสอนเราในคลิปนี้ ที่จะหาคำตอบให้กับทุกปัญหาของคุณ มาค่อยๆทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันนะคะ ความจริงแล้ว การปล่อยวางไม่ใช่การพยายามฝืนใจให้ลืม แต่คือการค่อยๆนำสิ่งที่คุณถืออยู่ วางลงอย่างอ่อนโยน เหมือนคุณถือถังน้ำซึ่งหนักประมาณสิบกิโลไว้ในมือทั้งสองข้าง ในตอนแรกคุณอาจจะยังพอทนได้ แต่ยิ่งเวลาผ่านไป แขนทั้งสองข้างของคุณจะยิ่งรู้สึกหนักขึ้น มันหนักจนล้าไปทั้งแขน ทั้งไหล่ และข้อมือ และในที่สุด คุณจะรู้สึกล้าไปทั้งกาย ใจ หากคุณเลือกที่จะวางถังน้ำลง มันไม่ได้แปลว่าถังใบนั้นจะหายไป แต่มันคือการยอมให้ตัวคุณเองได้พักได้หยุดการกระทำที่บั่นทอนตัวเอง ซึ่งทำให้คุณเหน็ดเหนื่อย เพียงเท่านี้ ใจคุณก็จะเริ่มเบาขึ้นแล้วค่ะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ใจที่หนัก ล้วนเป็นเพราะถูกความคิดเหนี่ยวรั้งไว้ หากคุณมองให้ลึกลงไป จะเห็นว่าความหนักนั้นไม่ได้เป็นเพราะเหตุการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้นเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเพราะคุณพาเหตุการณ์นั้นกลับมาคิดซ้ำๆ ตีความซ้ำๆและสุดท้ายก็เจ็บซ้ำๆ ราวกับเปิดหนังเรื่องเดิม ดูวนไปวนมาไม่หยุดหย่อน คุณเคยสังเกตไหมว่า แม้ว่าหลายเหตุการณ์มันได้ผ่านพ้นไปนานแล้ว แต่ใจคุณกลับไม่ยอมปล่อยให้มันผ่านไป และอยากให้ทุกอย่างเป็นเช่นเดิม เหมือนไปยืนอยู่หน้าบ้านที่ประตูถูกล็อกปิดตาย คนในบ้านนั้นก็ได้ย้ายออกไปหมดแล้ว แต่คุณก็ยังพยายามเขย่าประตูซ้ำๆเพียงหวังให้มีคนออกมาเปิดรับคุณเหมือนเช่นเคย ใจคุณจึงเหนื่อย เพราะยังยึดติดว่า สิ่งนี้ เรื่องนี้ต้องเป็นของคุณ ต้องเป็นแบบที่คุณอยากให้เป็น ต้องลงเอยอย่างที่คิดไว้ หรือมันต้องจบลงอย่างสวยงาม แต่โลกความจริงไม่ใช่ละคร มันจึงไม่ได้เป็นไปตามบทที่คุณคิดและเขียนไว้ในหัว ลองนึกภาพดูนะคะ คุณกำลังเดินถือน้ำแก้วหนึ่ง ในแก้วนั้นมีน้ำดื่มที่คุณชอบ และดื่มแทบทุกวัน ในระหว่างที่เดินอยู่นั้น คุณนึกอยากพิมพ์ข้อความในโทรศัพท์ให้กับใครสักคนหนึ่ง จึงได้เลือกฝากแก้วใบนั้น ไว้กับคนที่ไว้ใจที่เดินอยู่ข้างๆ แต่แล้วเขากลับทำน้ำหก หรือไม่ก็ทำแก้วน้ำตก ท้ายที่สุดคุณก็โกรธ เจ็บใจ ฉุนเฉียว แต่ความจริงแล้ว คุณเป็นคนเลือกที่จะไว้ใจคนคนนั้นเอง ซึ่งเขาก็อาจจะไม่พร้อมที่จะถือแก้วน้ำใบนั้นให้กับคุณตั้งแต่แรกก็ได้ ถ้าเข้าใจตรงนี้ได้ ใจคุณจะเริ่มอ่อนโยนให้กับตัวเองขึ้นมา และรับรู้ว่า เรื่องแบบนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดาตามธรรมชาติของมนุษย์ บางทีสิ่งที่คุณเสียใจ มันไม่ใช่เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงอย่างเดียว แต่เป็นความคาดหวังที่พังทลายลง และนั่นคือส่วนที่ทำให้ใจเจ็บที่สุด แต่เมื่อคุณยอมรับตามความเป็นจริงว่า ไม่ใช่ทุกอย่างต้องเป็นของคุณ เหมือนก้อนเมฆที่ลอยมาแล้วก็ไป ถ้าเข้าใจในเรื่องนี้ สิ่งที่เคยบีบคั้นจิตใจก็จะเริ่มคลายตัวลง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในธรรมบทว่า สิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นและดับไปเป็นธรรมดา คำสอนนี้ทำให้เห็นว่าความเจ็บปวดนั้นก็เป็นของชั่วคราว ยิ่งคุณอยากไล่ให้มันหายไป มันยิ่งตามมาหลอกหลอน เหมือนห้ามเด็กไม่ให้แตะหรือเล่นไฟ ก็เหมือนยิ่งห้ามก็ยิ่งยุ ยิ่งอยากแตะอยากลอง ความคิดของคนเราก็เช่นกัน คุณอาจจะบอกว่าไม่เอาแล้ว ไม่คิดแล้ว แต่มันกลับยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆในหัว เพราะฉะนั้นการทำจิตใจให้ปล่อยวาง ไม่ใช่การผลักสิ่งนั้นออกไป แต่คือการค่อยๆมองดูมัน เหมือนคุณยืนมองก้อนเมฆบนฟ้า จนเมฆนั้นผ่านไปเอง โดยคุณไม่ต้องทำอะไรเลย อยากให้คุณลองนั่งสักครู่ ใช้ลมหายใจเป็นที่พัก เริ่มหายใจเข้า โดยรับรู้ถึงลมหายใจของตนเอง จากนั้นหายใจออก โดยค่อยๆปล่อยลมหายใจออกมาเบาๆ ไม่ต้องไปบีบบังคับว่าใจต้องสงบ แค่ดูใจตนเองที่เปรียบเหมือนน้ำในแก้ว ไม่ต้องขยับแก้วน้ำที่มันขุ่น เพราะไม่นานเศษต่างๆในแก้วนั้นมันจะตกตะกอนและน้ำก็จะใสขึ้นมาเอง ในพระไตรปิฎกมีตอนหนึ่งกล่าวว่า จิตที่ตั้งอยู่กับลมหายใจย่อมไม่ถูกอารมณ์ครอบงำ เมื่อจิตเริ่มนิ่งขึ้นจะเห็นได้ชัดว่า ความทุกข์ที่คุณกอดไว้และกระทบจิตใจมานาน นั่นเป็นเพราะคุณไปเติมความหมาย ไปให้ความสำคัญกับมันมากเกินความเป็นจริง บางครั้งแค่หยิบกระดาษหนึ่งแผ่น แล้วเขียนออกมาว่าคุณเจ็บปวดเพราะอะไร แค่เพียงประโยคเดียวเท่านั้น จะทำให้เห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ในใจ และเมื่อคุณเห็นมันชัดเจน ความเจ็บปวดก็จะอ่อนกำลังลงอย่างไม่น่าเชื่อ การที่คุณเจ็บปวดเป็นเวลานานอาจเป็นเพราะยังเก็บเศษแก้วที่แตกไว้ในมือ และหวังว่าสักวันมันจะกลับเป็นแก้วใบเดิม แต่เศษแก้วก็คือเศษแก้ว ยิ่งบีบแน่นยิ่งบาดมือ ยิ่งคิดถึง ยิ่งเจ็บที่ใจ คนที่ปล่อยวางได้ไม่ใช่เพราะเขาไม่รักสิ่งนั้นแล้ว แต่เป็นเพราะเขาเริ่มรักตัวเองมากขึ้น ไม่ว่าใครจะเดินออกจากชีวิตคุณไป อยากให้มองว่าความสูญเสียนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดา พระพุทธเจ้าทรงกล่าวไว้ถึงโลกธรรมแปดประการ ได้ลาภเสื่อมลาภ ได้ยศเสื่อมยศ มีสรรเสริญมีนินทา มีสุขมีทุกข์ เป็นของคู่โลก ไม่มีใครได้รับแต่ด้านดีเพียงด้านเดียว เมื่อคุณเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณนั้น ก็เกิดขึ้นกับทุกคนบนโลกเช่นกัน ใจคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้ทุกข์เพียงลำพัง และเมื่อจิตใจเริ่มอ่อนโยนลง เริ่มที่จะยอมรับความจริง คุณก็จะสามารถเอ่ยคำว่าให้อภัยออกมาได้จากใจจริง ไม่ได้ทำเพื่อคนที่จากคุณไป แต่ทำเพื่อปลดปล่อยตัวคุณเองจากความเจ็บปวด ที่จมอยู่กับมันมาอย่างยาวนาน การให้อภัยคือการวางถังน้ำที่มีน้ำหนักสิบกิโลลง มันไม่ได้แสดงว่าอีกฝ่ายถูกต้อง แต่เป็นการแสดงให้เห็นว่าคุณไม่อยากแบกมันอีกต่อไปแล้ว และเมื่อวางมันลงได้ คุณจะรู้สึกถึงความเบา ความสบาย เหมือนลมอุ่นๆพัดผ่านหัวใจที่เหน็ดเหนื่อยมานาน ท้ายที่สุดอยากให้คุณลองสวดภาวนาเบาๆ หายใจเข้าแล้วบอกตัวเองว่า ฉันปล่อยวาง จากนั้นหายใจออกแล้วบอกตัวเองว่า ฉันให้อภัย ลองทำอย่างช้าๆ หายใจให้ลึก วางใจให้นิ่ง ให้คำเหล่านี้ไหลไปตามลมหายใจเหมือนคลื่นที่ซัดเข้าฝั่ง พาความหนักออกไปทีละน้อย ไม่ต้องเร่งรีบให้ใจคุณดีขึ้น ไม่ต้องเร่งร้อนให้หายเร็ววัน เพราะบาดแผลต่างๆนั้น ล้วนต้องใช้เวลาในการสมาน บางความเจ็บปวดก็ต้องใช้เวลาเพื่อให้ใจได้พัก วันหนึ่งเมื่อคุณตื่นขึ้นมา คุณจะรู้สึกได้ว่า ความเจ็บนี้ไม่ได้หายไปทันที แต่มันเบาลง และคุณจะรู้สึกแข็งแรงขึ้น เพราะความเจ็บปวดไม่ใช่ผู้ทำลาย แต่มันคือครูที่สอนให้คุณรู้ว่า ยังไม่สายที่จะรู้จักปล่อยวาง เมื่อคุณวางลงได้ทีละน้อย ชีวิตและจิตใจจะค่อยๆกลับมาสว่างสดใส และเกิดความสงบจากภายใน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ใจคุณสงบและเบาสบายขึ้นกว่าเดิม